สวัสดีครับชาว capybara ตอนนี้เราอยู่กับ มาเพื่อนผม ตอนนี้เราจะดูอัปเดตใหม่กันนะฮะทุกคน อัปเดตใหม่ครั้งนี้ก็คืออัปเดตของ ปีใหม่ หรืออัปเดตง่ายๆเลย เราจะมาอัปเดตกันนะทุกคน อัปเดตแรกก็คืออัปเดตของเจ้าเบ็ดนี้เลยฮะ นี่ เอ่อไม่ค่อยอยากซื้อเลย แต่ว่าก็ต้องซื้อเพื่อผู้ผู้ชมนะคะทุกคน เอ่อ มือสั่นมือสั่นมือสั่นกดแล้วเออ เงินก็เหลือนิดเดียวไป ดูซินี่ อันนี้เบ็ด ไปเรื่อยๆเลย เอาอยู่ไหนวะเนี่ยเอาอยู่นี่ อ่า เพิ่มโชคหกสิบห้านะโอเค เราจะไม่ใช้เลยกันเราใช้อันนี้ตึงกว่า ไปไปแมลงสาบลิกกี้ไปกันเถอะแมลงสาบลิกกี้ มองอะไรมองอะไรกลับกลับกลับไปไปไป เออไปไปไหนเนี่ยมันต้องไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้มันนี่มันนี่มันนี่โอ้ยวุ่นวาย ไปไปไป เออไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปไปตามมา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  โอเคเราไปต่อเลยวู้ฮู้
จะบินไปหาชาว capybara ดีไหมเนี่ย
ตอนนี
กำลังจะบินไปหา
้ เราก็จะมาดูอัปเดตต่อกันเลยเพราะว่าแมลงสาบลิกกี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
เอาลงอีกแล้วอ๋ออย่างนี้
โอเคตอนนี้อัปเดตใหม่ก็จะมีที่เติมออกซิเจน อยู่ใกล้ๆเตาผิงไฟ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย เป็ดใหม่ ก็จะมีตามนี้
อืมมา ไม่มีของใหม่ด้วย
อันนี้คือเกาะใหม่ของพวกเรากันนะฮะ เอ่ม
เสียงสูงกว่านี้ดิ
อันนี้คือเกาะใหม่ของพวกเรานะฮะผม
สูงกว่านี้ดิยากยาก
อันนี้คือเกาะใหม่ของพวกเรานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขวานแล้วก็ ถังออกซิเจน
แบบประมาณนี้ พูดดิพูดดิ ใช่แบบนี้แหละไม่ถึงอะไร
เอ้ยโอเคเราจะมาดูต่อกันเลย อัปเดตต่อไปก็คืออัปเดตของเจ้าเครื่อง เครื่องร่อนนะครับทุกคน
ใช้ที่ใช้ใช้ให้เขารู้
นี่เครื่องร่อน
ช้ามากเลยเนาะ
มันเร็วอยู่นะ ที่จริงไอไอเบ็ดใหม่ที่ผมได้เนี่ย
แต่
อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตใหม่เช่นกัน
คุณทำแบบไม่เหมาะสมเลยทุกคน คาปิบาคาปิบาร่าหักหลังจะไม่ทำเลยครับ
ไปหาเบ็ดใหม่ก่อนเพื่อนครับ ไม่ได้โม้
โคตรเนียน โคตร หยุดก่อน ขอพักเสียงก่อน ไม่น่าใช้เสียงสูงเลย
วิว และอัปเดตต่อไปก็คืออัปเดตของเจ้าเบ็ดนี้เลยนะครับทุกคน
เป็นไรเป็นไรเอามาให้ดูดิ
นี่นี่นี่เบ็ด
ที่เบ็ดนี้ทุกคน เดี๋ยวที่ผมใช้
เบ็ดนี้เบ็ดนี้ เบ็ดนี้ก็จะเป็นเบ็ดเออที่เราต้องใช้เพชรสองคนนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะทำคลิปคลิปเออแยกนะฮะว่าจะเป็นยังไง คือจะต้องถือเพชรนะคะ ตอนนี้ยังตกไม่ได้ ถือเพชรแล้วมันก็จะละลาย อันนี้จะเป็นสำหรับมือใหม่ จะดีสำหรับมือใหม่นะคะทุกคน
ผมมือใหม่ผมเพิ่งเล่นอ่ะพี่ capybara ค่ะ ผมเพิ่งเล่น
<laughs> อ่าแล้วแล้วถ้าเกิดเราปีนเขาต่อไปเนี่ย เราก็จะเจอกับพวก อ่าเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีเลย
เป็นอะไร
อ่าถ้าเกิดเราขึ้นมาตรงนี้นะใช่ไหมครับ ขึ้นมาตรงนี้
เออ
มาตรงสะพานตรงนี้
แต่
แล้วให้หันหลังไปตรงนี้ ไปตรงนี้เราจะเจอกับโทเทมนะฮะ นี่โทเทม จะเป็นโทเทมหิมะถล่มนะฮะ สำหรับอีเวนต์ของไอ้นี่ฮะ
รู้หน่อย
เพื่อเราจะได้หินสีเหลือง
เดี๋ยว นายเพิ่งพูดนายขึ้นมาพูดตอนเราอยู่
ผมจะทำเอออันนี้เป็นคลิปแยกนะคะทุกคนเนี่ย เบ็ดเนี้ยจะทำเป็นคลิปแยกทีนึงฮะ อ่าทุกคนชาวคาปิบาร่าตอนนี้เราจะมาดูไอ้นี่กันเลย นี่ก็คือเบ็ดใหม่เหมือนกันขึ้นมา จะเพิ่มโชคเจ็ดสิบห้าตามนี้เลย แล้วก็ถังแก๊สออกซิเจน
โอ้ใช่หรอ
อันนี้ก็จะเป็นที่ตกปลาลับนะคะทุกคน ซึ่งจะได้ปลาดีๆ อย่างเช่นกล่องนะคะทุกคน มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก่อนจะขึ้นไปข้างบน วู้ฮู้ตอนนี้ทุกคนเราถึงข้างบนแล้วนะทุกคนวู้ฮู้ในที่สุด ข้างบนนี่ก็จะม
จริงด้วย
ี นี่เลย
เฮ้ยอยู่นี่ด้านไหนเนี่ย
นี่ทุกคนนี่เรามาเจอกันข้างบนแล้ว
ก็จะนี่นะ
อันนี้ก็จะเป็นที่ advance สุดและนี่ก็คืออันที่ผมใช้ เสื้อกันหนาวมาเราเดี๋ยวเราใส่เสื้อกันหนาวก่อน
ใส่ก็ใส่เลย นี่ก็จะเป็นตัวกองไฟนะ เหมือนเดิม
นี่ นี่เราได้แล้วเสื้อกันหนาวจะทำให้เราหนาวน้อยลง
เฮ้ยต้องใส่ออกซิเจนก่อนที่ คาปิบาร่า
แล้ว
มามาดูอัปเดตกัน
นี่ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นอัปเดตของเจ้า ว้าว อันนี้จะเป็นอัปเดตของ อันนี้ผมทำเบ็ดไปละ นี่ เบ็ดนี้นะฮะ เอ้ย เผื่อทอด อ่า เบ็ดนี้
จำได้แล้วเห็นเขาบอกว่า
ต้องใช้หินสี่สีนะ
ต้องหาหินทั้งสี่หินนะครับเป็นสีพวกนี้เลยครับ แล้วก็ต้องใส่พวกหินเข้าไปด้านในตามสีของหินใช่ไหม
แต่เตรียมเงินนะฮะ เพราะไอ้ลุงเนี่ย ไอ้ลุงเนี่ยมันจะขายของเรา โอเค นี่นี่นี่
ใช่
พอเราพอเราทำไอ้พวกนี้เสร็จให้เราเดินมาตรงนี้นะครับทุกคน
ไปประมาณ ไม่เกินแสน
แล้วจากนั้นให้ลงไปเลย
ไปไหนอีกเนี่ย
ลงมาตรงนี้เราจะมาเห็นอัปเดตของ ลงมาตรงแถวโคนน้ำแข็งใหญ่ๆเนี่ยฮะ อ่า แล้วก็ไปฝั่งนี้
ก็ต้องตาม
ลงมาอีกตืด เดี๋ยวผมจะมาสอนทำไอ้เบ็ดนี้นะฮะ อ่า ลงมา เราจะเจอกับไปตรงนี้ ตอนแรกมันจะเป็นกุญแจนะ
เราก่อน
มันจะเป็น
ตก
มันจะเป็นกุญแจนะคะทุกคน
ไปเราก่อนนี้
แต่ว่าเมื่อเราทำไอ้สีสีเสร็จแล้วมันจะเป็น ให้เปิดให้เลยนะฮะ มันจะเป็นขยอขยะนะฮะ
เราตัดดิแม่งเลยนะ
ซึ่ง มันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก คือผมได้นี่โคตรตื่นเต้น ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
แล้วเรา ทีนี้
อ่า ตรงนี้พอเราเข้าเข้าไปใช่ไหมครับทุกคน อ่า เอ้ย ออกซิเจนจะหมดแล้ว อ่า
ไปเติม ไปเติม
เดี๋ยวผมลงไปก่อนนะคะทุกคน
เอาพี่ก่อนพี่ก่อนพี่ก่อน คุณ
อ่า ออกซิเจนจะไม่มีออกซิเจนในนี้นะคะทุกคน อ่าฮะ มันจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะได้เบ็ดเลยนะคะทุกคนวู้ฮู้นี่เราจะได้เบ็ดนี้มา อ่า
ไหน
เราจะได้เบ็ดนี้มาเลย มันจะอยู่กลางหน้าก็คือมันเป็นเบ็ดสวรรค์ นี่
เอาภาษาจะบินได้ก็จริงอ่ะแต่ตอนนี้มันยังบินไม่ได้
และนี่ก็คือเบ็ดสวรรค์ที่เราจะได้กันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกถ้าเกิดมีใครอยากดูได้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye ชาว capybara วู้
ไอ้มา